คลิปนี้มาดูเรื่องของลำดับแห่งบุริมสิทธิ์นะครับ ลำดับแห่งบุริมสิทธิ์เนี่ย กฎหมายได้วางหลักเอาไว้เพียงแค่สี่มาตรานะครับ ในสี่มาตราเนี่ยนะฮะ เราต้องมากำหนดว่าบุริมสิทธิ์เนี่ยมันแบ่งเป็นสองประเภทใช่ไหมฮะบุริมสิทธิ์สามัญกับบุริมสิทธิ์พิเศษ แล้วในบุริมสิทธิ์พิเศษเนี่ยก็ยังแบ่งออกเป็นบุริมสิทธิ์พิเศษเหนือสังหาริมทรัพย์กับบุริมสิทธิ์พิเศษเหนืออสังหาริมทรัพย์ด้วย นะกำหนดอย่างนี้คราวนี้กำหนดกว้างๆก็คือบุริมสิทธิ์สามัญกับบุริมสิทธิ์พิเศษ ในกรณีที่บุริมสิทธิ์สามัญเนี่ย เนื่องจากว่าบุริมสิทธิ์สามัญก็ยัง มีมูลมูลหนี้ที่ ที่ย่อยออกมานะฮะ สี่ลำดับด้วยกัน ในสี่ลำดับเนี่ย ท่านก็กำหนดวางไว้เรียบร้อยแล้วว่าถ้าเกิดมีกรณีที่บอกว่าแย้งกันก็คือมีหลายรายที่แย้งกันอย่างเงี้ย ท่านก็ให้ถือว่าบุริมสิทธิ์ทั้งหลายนั้นมีลำดับที่จะให้ผลก่อนหลังดังที่ได้เรียงลำดับไว้ในมาตราสองร้อยห้าสิบสาม คือในสองร้อยห้าสิบสามเนี่ยเขาได้วางลำดับไปเรียบร้อยแล้วว่าหนึ่งนะลำดับหนึ่งนะที่จะ ได้รับชำระหนี้ก่อนอื่นก็คือมูลหนี้ในส่วนของค่าใช้จ่ายอันเป็นประโยชน์ร่วมกันนะ ค่าปลงศพค่าภาษีอากรเงินลูกจ้างและก็ค่าเครื่องอุปโภคบริโภคสี่ลำดับเนี่ย แต่คราวนี้ในวรรคสองของ ของสองเจ็ดเจ็ดเนี่ยนะฮะ กรณีบุริมสิทธิสามัญแย้งกับบุริมสิทธิพิเศษ แน่นอนครับบุริมสิทธิพิเศษจะต้องอยู่ในลำดับก่อน แต่คราวนี้มันมีข้อยกเว้นว่า กรณีที่ บุริมสิทธิสามัญในข้อที่หนึ่งก็คือใน ในมูลที่เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายเพื่อประโยชน์ร่วมกันเนี่ยตรงเนี้ย ให้อยู่ใน ลำดับก่อนเลยอ่ะนะก็คืออยู่ ก็คือเฉพาะข้อเดียวนะมีสิทธิ์เหนือ นะบุริมสิทธิพิเศษแค่นี้เองนะครับ คราวนี้อันนี้สองเจ็ดเจ็ด คราวนี้สองเจ็ดแปด สองเจ็ดแปดพูดถึงว่า เมื่อมีบุริมสิทธิ์แย้งกันหลายรายเหนือสังหาริมทรัพย์อันหนึ่งอันเดียวกัน กรณีอย่างเงี้ยเหนือสังหาเนี่ยนะแน่นอนครับอันนี้จะเป็นบุริมสิทธิพิเศษเหนือสังหาริมทรัพย์นะ คราวนี้บุริมสิทธิพิเศษเหนือสังหาริมทรัพย์เนี่ย มันมีอยู่นะจำได้ไหมฮะที่บอกให้พยายามให้จำไว้นะฮะ ก็คือนะฮะเช่าพักรับขนเนี่ยเช่าพักรับรักแล้วก็ซื้อ ซื้อจะซื้อเม็ดซื้อปุ๋ยแล้วก็ค่าแรงนะเจ็ด เจ็ดตัวนี่นะฮะ แล้วก็มาดูว่า ลำดับก่อนหลังยังไง เขาเรียงไว้สาม สามลำดับนะฮะ ในสามลำดับเนี่ยลำดับที่หนึ่ง บุริมสิทธิ์ในมูลเช่าอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ แล้วก็บุริมสิทธิ์ในมูลค่าที่พักอาศัยในโรงแรมและค่ารับขน เห็นไหม สาม สามตัวนี้ก็ให้อยู่ในลำดับเดียวกันนะครับ อันดับสอง บุริมสิทธิ์ในมูลรักษาสังหาริมทรัพย์รักเนี่ยนะฮะที่บอกว่ารักอันนี้มีมีตัวเดียวนะฮะ แล้วก็ บุริมสิทธิ์ในส่วนของมูลซื้อขายสังหาริมทรัพย์และ ค่า ค่าเมล็ดพันธุ์ไม้พันธุ์หรือปุ๋ยเนี่ยแล้วก็ค่าแรงค่าแรงงานกสิกรรมและอุตสาหกรรม ทั้งเจ็ดข้อเนี่ยนะฮะเจ็ด เจ็ดมูลหนี้เนี่ย จัดเอาไว้อย่างเงี้ยจัดเอาไว้เป็นสามลำดับอย่างเงี้ยนะฮะแต่คราวนี้เนี่ยมันไอ้ บุริมสิทธิ์ในส่วนของที่บอกเหนือสังหาริมทรัพย์เนี่ยสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะนะฮะบางทีมัน มันมันมันไปอยู่ใน ในอย่างเงี้ยกรณีของของสินค้าเนี่ยนะสมมติสินค้าที่ ที่ลูกอ่าที่ลูกหนี้เนี่ย นำมาไว้ในสถานที่เช่าอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นสินค้าที่ เกิดจากหนี้ในมูลซื้อขายสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะในข้อสามลำดับสามเนี่ยถ้าสมมติว่าเจ้าหนี้ที่ นะฮะเป็นเป็นเจ้าหนี้ในมูลซื้อขายสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ย นะถามว่าเอาแล้วเจ้าหนี้ตรงนี้กับเจ้าหนี้ในส่วนของมูลเช่าเนี่ยกรณีทรัพย์มันไปอยู่ใน ที่เช่าอย่างเงี้ยนะสถานที่เช่าที่เขาเช่าไว้เนี่ยนะปรากฏว่าสินค้าก็ดีปุ๋ยก็ดีอะไรเงี้ยนะ มันไปอยู่อย่างนั้นจะเอายังไงอะนะเจ้าหนี้รายใดจะมีสิทธิ์นะ คราวนี้แหละวรรคสองเนี่ยให้คำตอบไปเลยว่า ถ้าบุคคลผู้ใดมีบุริมสิทธิ์อยู่ในลำดับเป็นที่หนึ่ง ที่บอกว่ามีบุริมสิทธิ์อยู่ในลำดับเป็นที่หนึ่งก็คือเนี่ยครับเช่าพักเนี่ยเช่าพักรับเนี่ยนะสามตัวเนี่ยนะฮะ และรู้อยู่ ในขณะที่ตนได้ประโยชน์แห่งนี้มานั้นเนี่ยนะ ก็คือรู้อยู่ว่ายังมีบุคคลอื่นซึ่งมีบุริมสิทธิ์อยู่ในลำดับ ที่สองหรือที่สามอย่างเงี้ยกรณีอย่างเงี้ยนะ ท่านห้ามมิให้บุคคลผู้นั้นก็คือ ห้ามมิให้บุคคลที่อยู่ในลำดับที่หนึ่งนะ ใช้สิทธิ์ในการที่ตนอยู่ในลำดับนั้น ก่อนนะก็คือไม่ให้ใช้สิทธิ์ต่อบุคคลอื่นเช่นว่ามาก็คือในลำดับที่สองที่สามเนี่ย และท่านห้ามมิให้ใช้สิทธิ์นี้ต่อผู้ที่ได้รับ รักษาทรัพย์ไว้เพื่อประโยชน์แก่บุคคลผู้มีบุริมสิทธิ์ในลำดับที่หนึ่งนั่นเองด้วยตรงนี้หมายความว่ายังไง คือกรณีของ ผู้ที่ อยู่ในอันดับแรกเนี่ยอันดับที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ แต่มันเนื่องจากว่าไอ้ตัวทรัพย์มันเป็นสังหาริมทรัพย์เนี่ย มันมันมันอาจจะมีเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์ในลำดับที่สองที่สามอยู่เนี่ยนะฮะตรงเนี้ย คนที่อยู่ในอันดับแรกต้องยอมเขานะฮะ คือยอมนะแล้วก็ยอมใครบ้างล่ะก็ยอมในส่วนที่ ที่สามนะฮะที่สองที่สามเนี่ยแล้วก็แล้วก็ต้องยอมในส่วนของเจ้าหนี้ที่เขา รักษาทรัพย์เนี่ยนะยอมในส่วนที่ว่ารักษาทรัพย์ไว้เพื่อประโยชน์แก่บุคคลผู้มีบุริมสิทธิ์ในลำดับที่หนึ่งนั่นเองด้วย ก็คือว่าไปไปมาก็กลายเป็นว่าถ้าทรัพย์ตัวนั้นเนี่ยนะมันเข้าเงื่อนไข ในส่วนของลำดับที่สองที่สามเนี่ย ตรงนี้เขาได้รับก่อนนะแต่อาจต้องต้องทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับ คราวนี้ในส่วนดอกผล ดอกผลมันจะเกิดขึ้นจากกรณีที่ เวลาคนที่ทำงานนะ คนที่เจ้าหนี้ที่เป็นเจ้าหนี้ค่าแรงงานกสิกรรมเนี่ยอย่างนะแล้วก็เจ้าหนี้ค่าค่าค่าเมล็ดพันธุ์ไม้พันธุ์หรือปุ๋ยเนี่ยซึ่งมันอยู่ในลำดับที่สองนะส่วนผู้ทำกสิกรรมมันอยู่ใน ลำดับที่ ผู้ได้ทำในส่วนดอกผล ในส่วนของดอกผลท่านให้ผู้ บุคคลผู้ได้ทำการงานกสิกรรมอยู่ในลำดับที่หนึ่งเลยนะในส่วนดอกผลในส่วนของ เมื่อผลผลิตตรงนี้ก็คือ ให้อยู่ในอันดับหนึ่ง ส่วนพ่อค้าที่ค้าที่เป็นเจ้าหนี้ในส่วนของเมล็ดพันธุ์ไม้พันธุ์ไม้พืชเนี่ยนะหรือปุ๋ยเนี่ยให้อยู่ในอันดับสอง และผู้ให้เช่า ที่ดินซึ่ง ในลำดับ สองเจ็ดแปดวงเล็บหนึ่งเนี่ย ผู้ให้เช่าเนี่ยนะ อยู่ในอันดับหนึ่งใช่ไหมฮะแต่พอมาเข้ามาสู่ข้อยกเว้นในเรื่องของดอกดอกผลเนี่ยนะ กลายเป็นนะผู้ให้เช่าจะอยู่ที่อันดับสามแล้วจะได้รับชำระหนี้ในอันดับสามเห็นไหม สองเจ็ดเก้า สองเจ็ดเก้าเนี่ย พูดถึงว่าบุริมสิทธิพิเศษแย้งกันหลายรายเหนือเหนืออะไรรู้ไหมตัวนี้อันนี้เหนืออสังใช่ไหมเหนืออสังเมื่อกี้เราพูดไปแล้วเหนืออสังคราวนี้ในมาตรานี้เหนืออสังเหนืออสังทำไงฮะเหนืออสังก็ให้ถือลำดับก่อนหลังตามที่เรียงไว้ในมาตราสองเจ็ดสามนะ สองเจ็ดสามก็คือรักจ้างซื้อเห็นไหมรักษาอสังหาริมทรัพย์จ้าง ทำของนะครับเป็นการงานทำขึ้นบนอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ก็ จัดลำดับไปแล้วในสองเจ็ดสาม แล้วก็วรรคสองถ้าได้ซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นั้นสืบต่อกันไปอีกไซส์ ลำดับก่อนหลังในระหว่างผู้ขายด้วยกันอันนี้ก็ให้เป็นไปตามลำดับที่ได้ซื้อขายก่อนและหลังอันนี้เป็นเรื่องของ เอ่อเจ้าหนี้ในมูลซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะครับใครซื้อซื้อใครใครใครขายตรงนี้ก็เป็นเจ้าหนี้ สองแปดศูนย์ บุคคลหลายคนมีบุริมสิทธิ์ในลำดับเสมอกันเนี่ยเสมอกันในชั้นเดียวกันถ้าเสมอกันอย่างนี้นะฮะ ก็ ก็ให้ต่างคนต่างได้รับชำระหนี้เฉลี่ยนะฮะ คราวนี้เฉลี่ยในส่วนของ ของของเจ้าหนี้เนี่ยฮะก็คือเฉลี่ยตามส่วนมากน้อยแห่งจำนวนที่ตนเป็นเจ้าหนี้ ลำดับแห่งบุริมสิทธิ์ก็ไม่มีไม่มีอะไรมากนะคือทำความเข้าใจสี่มาตรานี้ก็ ไม่น่าจะยุ่งยากนะครับ ส่วน ผลแห่งบุริมสิทธิ์โอ้ตรงนี้ค่อนข้างจะ ทำความเข้าใจที่ ที่ที่ที่ยุ่งนิดนึงนะแต่ก็ไม่น่าจะ เกินความสามารถนะฮะก็คือ บุริมผลแห่งบุริมสิทธิ์เนี่ย ถ้าดูตาม ดูตามมาตราเนี่ยนะฮะ อย่างมาตราสองแปดหนึ่งเนี่ยผลก็บอกว่า ผลอย่างเงี้ยก็คือว่ามันไม่มีผล นะลองดูดีๆนะมันไม่ให้ใช้เนี่ยก็คือไม่มีผล เอาแล้วตัวอื่นอีกอะมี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 ในเรื่องของสิทธิที่จำนำอะไรเข้ามาอีกอะไรอีกเนี่ยนะฮะอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ทำอีกคลิปหนึ่งนะครับในส่วนของ ผลแห่งบุริมสิทธิ์นะครับ